สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูสุดยอดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นั้นเราก็เรียนมาถึงหน่วยที่ 3 กันแล้วนะครับ ในหน่วยนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า อิทธิพลของสื่อโฆษณาที่มีต่อวัยรุ่น เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ สื่อโฆษณา นับว่ามีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิด ทัศนคติ ค่านิยม และพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยรุ่น การโฆษณามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นเป็นอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรู้เท่าทันสื่อโฆษณานะครับ จะมีอะไรบ้างนั้น ชมกันครับ ความหมายและความมุ่งหวังของสื่อโฆษณา การโฆษณา คือรูปแบบของการให้ข่าวสารเกี่ยวกับสินค้า บริการ หรือความคิดเพื่อจูงใจโดยหวังผลทางด้านยอดขาย สื่อโฆษณา คือเครื่องมือทางการตลาดที่มีหน้าที่นำข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูล ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและเกิดความต้องการในสินค้านั้นๆ สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่น สื่อโฆษณามีรูปแบบหลากหลายในการจูงใจให้ผู้บริโภคซื้อสินค้า และบริการของตน โดยผ่านหลากหลายประเภท ปัจจุบันสื่อโฆษณามีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการของวัยรุ่นในหลากหลายรูปแบบ ดังนี้ครับ 1. สื่อโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นสื่อโฆษณาที่สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ดีที่สุด เพราะจะต้องใช้ทั้งประสาทตาและประสาทหูไปพร้อมๆกัน เกิดการรับรู้ได้ง่าย เพราะมีทั้งภาพและเสียงที่เคลื่อนไหวได้ สามารถกระตุ้นความสนใจจากเนื้อหาเรื่องราวของโฆษณา ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ และชักจูงให้ซื้อสินค้า 2. สื่อวิทยุ วิทยุเป็นสื่อโฆษณาที่ครอบคลุมผู้บริโภคในวงกว้าง การโฆษณาสินค้าทางวิทยุสามารถชักจูงให้กลุ่มเป้าหมายได้รับรู้เรื่องราวของสินค้า 3. สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์ เป็นสื่อที่สามารถนำข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับได้อย่างกว้างขวาง เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร แผ่นพับ โปสเตอร์ ใบปลิว เป็นต้น ปัจจุบันโฆษณาสิ่งพิมพ์จะเป็นที่นิยมในวัยรุ่นมาก เนื่องจากสามารถออกแบบได้ถูกใจวัยรุ่น ด้วยรูปแบบ สีสัน และวิธีการนำเสนอ 4. สื่ออินเทอร์เน็ต สื่ออินเทอร์เน็ต ปัจจุบันสื่อโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทมาก โดยเฉพาะวัยรุ่นจะให้ความสนใจสูง เนื่องจากอินเทอร์เน็ตสามารถติดตัวไปได้ทุกหนทุกแห่ง พร้อมโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตจึงกลายเป็นแหล่งโฆษณาสินค้าที่สำคัญ ทั้งยังสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกที่ทุกเวลา อิทธิพลของสื่อโฆษณาที่มีผลต่อสุขภาพ สื่อโฆษณารูปแบบต่างๆ มีอิทธิพลต่อการเลือกบริโภค ทำให้เด็กและเยาวชนซึมซับกระแสการบริโภคนิยม การใช้ชีวิต ค่านิยม ส่งผลต่อทัศนคติ ความคิด และพฤติกรรม ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการของวัยรุ่น ดังนี้ ด้านที่ 1 สุขภาพกาย ในปัจจุบันครับ ท้องตลาดมักจะโฆษณาโดยสีสันหรือคุณภาพที่เกินจริงจากสินค้าจริงๆครับ ทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยสนใจในสินค้านั้นๆ เราไปดูตัวอย่างครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรก โฆษณาอาหาร ประเภทพวกอาหารจานด่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด แฮมเบอร์เกอร์ หรือพิซซ่า อาหารพวกนี้ครับจัดอยู่ในอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ด ซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง และมีโซเดียมสูงด้วยนะครับ การกินอาหารพวกนี้ทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้ แต่พวกนี้ครับ อาหารในโฆษณามักดูน่ากินเสมอครับ ดูอย่างในภาพนะครับ เป็นไงล่ะ แค่เห็นก็หิวแล้วใช่ไหม นอกจากนี้ในการโฆษณาของเขา ยังมีการโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ทั้งการลดราคา การแถม การเพิ่มปริมาณ ซึ่งความจริงแล้วครับ พลังงานที่เราต้องการในแต่ละวัน ไม่จำเป็นต้องทานอาหารพวกนี้เลยครับ ถ้าเรากินไปเราจะได้รับพลังงานที่มากเกินความจำเป็น ทำให้เราเป็นโรคอ้วนได้ครับ ตัวอย่างที่2ครับ คือการโฆษณาเกี่ยวกับเครื่องสำอางต่างๆ ทีนี้สาวๆต้องระวังนะครับ เพราะพวกนี้จะมีครีมพวกครีม whitening ครีมที่ทำให้ผิวขาวต่างๆ แต่เรารู้ได้ยังไงครับว่าครีมเหล่านั้นปลอดภัยต่อผิวหน้าของเรา เพราะบางอย่างอาจจะมีสารที่ทำให้ระคายเคือง หรือทำให้เราแพ้ได้ อาจทำให้หน้าพัง เป็นสิว เกิดริ้วรอยที่ไม่สามารถรักษาได้ เพราะฉะนั้น การที่จะเลือกซื้อสินค้าไม่ใช่แค่ว่า ดูจากคำโฆษณา เช่นผิวสวย หน้าใส ไร้สิว ภายใน 7 วัน เราต้องดูครับว่าที่ทำให้เราผิวขาวนั้นได้เนี่ย คืออะไร บางที อาจมีสารประเภทสเตียรอยด์ ที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการแพ้ เพราะฉะนั้น เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีการรับรองจากอย.หรือ องค์การอาหารและยา ตัวอย่างต่อไป คือพวกอาหารเสริมลดน้ำหนัก จริงครับ พวกอาหารเสริมลดน้ำหนักพวกนี้ กินแรกๆ ส่วนใหญ่แล้ว จะทำให้เราน้ำหนักลดลง หุ่นดีขึ้นก็จริงครับ แต่เมื่อเราหยุดกินอาหารเสริมพวกนี้เมื่อไหร่ เราจะกลับมาอยากอาหารเหมือนเดิมเลยครับ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น 3-4 เท่าตัว เพราะอาหารเสริมพวกนี้เมื่อเรากินเข้าไปแล้ว มันจะไปกดความอยากอาหารของเราทำให้เราไม่อยากอาหาร หรืออยากอาหารในปริมาณที่น้อย แต่พอเราหยุดกินทำให้เรากินอาหารในปริมาณที่มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น ทำให้เรา อ้วนง่ายครับ ด้านที่2ครับ ด้านสุขภาพจิต สื่อโฆษณาเนี่ยปัจจุบัน ถามว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิตของวัยรุ่นยังไง เรามาลองดูกันครับ สมมุติว่า เราต้องการซื้อยาชนิดหนึ่ง ที่โฆษณาเนี่ยโฆษณาไว้ว่าใช้แล้วจะทำให้ สูงขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น เราคาดหวังใช่ไหมครับว่า ถ้ากินไปแล้ว เราจะได้ผลตามที่เขาโฆษณาไว้ โดยไม่ได้ไตร่ตรองเลยว่า ยาชนิดนั้นปลอดภัยหรือเปล่า มีผลดีจริงหรือเปล่า เราก็ซื้อมากินไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วจากนั้น ถ้ามันไม่ได้ผลขึ้นมาล่ะ เราจะเกิดความเครียดว่า เอ๊ะ ทำไมกินแล้วถึงไม่ดีขึ้นอย่างคำโฆษณา แค่นั้นยังดีครับ ในบางรายเกิดผลตรงกันข้าม เช่น ยาที่บอกว่าใช้แล้วทำให้ผิวขาว ไร้สิว กลับทำให้เรามีสิวมากยิ่งขึ้น หรือบางคนแพ้ถึงขนาดผิวไหม้ ผิวลอกออกมาก็มี ความเครียดยิ่งหนักเลยครับ เพราะฉะนั้น การจะเลือกซื้อสินค้าอะไรต้องไตร่ตรองให้ดี ว่า เป็นผลจริงตามที่โฆษณาหรือไม่ และไม่ควรคาดหวังกับสินค้าชนิดนั้นๆมากจนเกินไปครับ ด้านที่3ครับ ด้านสังคม สื่อโฆษณาในปัจจุบันเนี่ย มักจะโฆษณาชวนเชื่อ หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างค่านิยมในสังคมได้เลย สมมุติครูจะขายสินค้าชนิดหนึ่งยกตัวอย่างปากกาแล้วกันนะครับ ปากกาชนิดนี้มีราคา 1,000 บาท ทำยังไงล่ะ ที่คนขายต้องการจะขายให้นักเรียนได้ซื้อ ครูโฆษณาเลยครับว่าปากกาชนิดนี้เขียนแล้วดี ลบไม่ออก ทุกคนใช้กันประมาณนี้นะครับ พอเราฟังปุ๊บ เอ้ย ทุกคนเขาใช้กันนะ เราก็ควรต้องมีด้วย คำนี้ครับ เริ่มมาแล้วในหัวของเรา ของมันต้องมี ถึงแม้จะเป็นของราคาแพง เราก็อยากได้ใช่ไหมครับ เราก็ไปบอกพ่อบอกแม่ของเรา ทำให้บางท่านต้องกู้หนี้ยืมสินมาซื้อสินค้า ซื้อของที่เราบอกว่าของมันต้องมีนี่แหละครับ ทำให้เกิดเป็นภาระหนี้สินในครอบครัวขึ้นมาอีก ทำให้เกิดความเครียดทะเลาะกันในครอบครัว บางครอบครัวแค่ซื้อของนี่แหละครับ บางครอบครัวถึงขั้นแยกทางกันได้เลยนะครับ นี่ยกตัวอย่างแค่ปากกานะ สินค้าบางอย่างมีมูลค่าแพงกว่านี้อีก พวกเราลองคิดดูครับว่าจะมีปัญหากับสังคมในครอบครัวของเรามากแค่ไหน ต่อไปคือด้านที่4ครับ ด้านสติปัญญา สื่อโฆษณาเนี่ย มีอิทธิพลต่อพัฒนาการทางสติปัญญาของวัยรุ่นอย่างมากครับ ดังที่กล่าวไว้แล้วว่าการโฆษณาคือการที่ผู้ผลิตต้องการจะกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความต้องการในสินค้า จึงมีการโฆษณาเพื่อประชาสัมพันธ์จูงใจผู้บริโภคให้มีค่านิยม หรือแบบแผนการใช้ชีวิตที่เป็นไปตามวัตถุนิยม เป็นไปตามที่ผู้ผลิตต้องการ แทนที่เราจะนำเงินที่ได้มาจากผู้ปกครอง หรือพ่อแม่เราทำงานได้อย่างหนักนั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรากลับนำเงินเหล่านั้นไปซื้อสินค้าตามที่โฆษณาเขาชวนเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นวัยรุ่นต้องการใช้โทรศัพท์มือถือ อาจจะไม่จำเป็นเลยครับ เราอาจจะใช้แค่โทรศัพท์มือถือในการเรียน ในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนบ้าง ไม่จำเป็นที่ต้องใช้โทรศัพท์รุ่นแพงๆ ราคา 5-6 หมื่น บางทีโทรศัพท์แค่ 3-4 พันก็ใช้ได้แล้วครับ เพราะอะไรล่ะครับที่เราต้องซื้อพวกอย่างนั้น เพราะโฆษณาที่เขาบอกว่าซื้อรุ่นนี้แล้วดีกว่า ซื้อรุ่นนี้คุ้มค่ากว่า ซื้อรุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนู้น ทำให้เราตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าโดยที่ไม่จำเป็น ในเจ้าของแถมต่างๆ ที่ทางผู้ผลิตพยายามจะแถมหรือชิงเงินรางวัลต่างๆ หรือแม้กระทั่งใช้ดาราที่เราชื่นชอบมาโฆษณาสินค้า เพื่อให้เราซื้อสินค้าที่เขาต้องการขาย ดังนั้นครับก่อนการเลือกซื้อสินค้า เราต้องมีสติในการรับรู้ การใช้ปัญญาในการคิด และตัดสินใจอย่างรอบคอบว่า สินค้านั้นจำเป็นกับเรามากน้อยแค่ไหน หลักการพิจารณา สื่อโฆษณาเพื่อการเลือกบริโภค 1. ศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ก่อนตัดสินใจเชื่อถือข้อมูลข่าวสารจากการโฆษณา นักเรียนควรศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ได้แก่ แหล่งข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐต่างๆ เช่น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลข่าวสารที่ผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายนำเสนอเป็นข้อเท็จจริง หรือมีแนวความคิดเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เป็นข้อยืนยันหรือไม่ 2. ใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์สุขภาพในการวิเคราะห์สื่อ ผู้บริโภคสื่อควรพิจารณาสื่อโฆษณาด้วยความคิดเป็นเหตุผลและความเป็นไปได้ โดยคำนึงถึงเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และความเป็นจริง ไม่หลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อที่ใช้ข้อความเกินความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น ผ้าอนามัยมหัศจรรย์ สามารถยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ลดการติดเชื้อ ยับยั้งและลดการอักเสบในช่องคลอดที่เกิดจากการติดเชื้อจุลินทรีย์และไวรัส สามารถขับของเสียที่สะสมในช่องคลอด เพิ่มการไหลเวียนเลือด จึงช่วยลดการปวดประจำเดือน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูก ราคาชุดละ 450 บาทเท่านั้น จากโฆษณาดังกล่าว เป็นข้อความที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงของสินค้า เนื่องจากผ้าอนามัยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่ทำจากกระดาษ และเป็นสินค้าที่ใช้ภายนอก จึงเป็นไปไม่ได้ที่ผ้าอนามัยดังกล่าว จะสามารถลดการอักเสบในช่องคลอด ขับของเสียที่สะสมในช่องคลอด เพิ่มการไหลเวียนเลือด และลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งปากมดลูก และในสื่อโฆษณายังจำหน่ายในราคาที่สูงเกินจริง ซึ่งหากผู้บริโภคหลงเชื่อ ก็จะเป็นเหยื่อของผู้ผลิตและผู้จำหน่าย 3. ทันต่อเหตุการณ์ในการรับสื่อ และการรู้เท่าทันสื่อโฆษณา ผู้บริโภคควรมีพฤติกรรมการรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากหลายๆแหล่ง ทันต่อเหตุการณ์ เพราะจะทำให้เราได้รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม เช่น ประกาศเตือน หรือลงโทษผู้ผลิตและผู้จำหน่ายที่ผลิตสินค้าและบริการที่ไม่ได้คุณภาพ หรืออวดอ้างสรรพคุณเกินจริงของสื่อโฆษณาที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนภูมิภาคและส่วนกลาง สื่อโฆษณาเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่นำพาข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับสินค้าและเกิดความต้องการในสินค้าครับ แต่ถ้าหากเราได้ศึกษา วิเคราะห์และตัดสินใจอย่างถูกต้องในการเลือกซื้อสินค้า เราก็จะไม่เป็นเหยื่อของคำโฆษณาเหล่านั้น และนักเรียนก็จะปลอดภัยจากการถูกหลอกลวง และเป็นเหยื่อของสื่อโฆษณาต่างๆครับ ทั้งนี้จากบทเรียนที่ผ่านมาทำให้เราได้รับรู้และได้บทเรียนในการวิเคราะห์โฆษณาต่างๆมามากมายสำหรับคลิปหน้าจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามนะครับสำหรับในวิดีโอคลิปนี้ครูก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย